หลักสูตรการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับอาคารเพื่อจะให้นักศึกษาได้เข้ามาศึกษา มีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนออกแบบสถาปัตยกรรม ออกแบบวิศวกรรมการควบคุมงานก่อสร้างนะครับที่เรียกว่า FM ส่วนที่เป็นส่วน CM Construction Management เป็นการดูแลการก่อสร้างให้มีประสิทธิภาพและความประหยัด ส่วนภาคสุดท้ายซึ่งมหาวิทยาลัยศรีปทุมเน้นมากก็คือเรื่องการดูแลอาคารทำอย่างไรจะให้อาคาร มี ความปลอดภัย ทำยังไงจะให้อาคารอยู่สบายทำยังไงจะให้อาคารประหยัดพลังงานและสุดท้ายก็คือทำอย่างไรจะให้อาคารมีอายุยืนยาว เพื่อจะใช้ในการดูแลอาคารให้มีประสิทธิภาพและทำอย่างไรที่จะให้อาคารไม่เกิดอัคคีภัยอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง